สามหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นเองนะคะ ไฟหน้าสว่างสว่างนะคะอันนี้เป็น แอล อี ดี นะคะ โครงสร้างเดิมนะ อะไหล่เดิมๆจากโรงงาน โครงสร้างข้างล่างเดิมสภาพดีนะ แม็กไลเนอร์สภาพดีเวอร์ภายในสวยๆเลยนะคะกลิ่นป้ายแดงยังอยู่เลยนะคะ เกียร์ออโต้นะ มีโหมดขับขี่ให้ด้วยสองโหมด สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้านสองถนนซ่อมสร้างปทุมธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีรถเข้าใหม่นะคะ เป็นรถปีใหม่นะคะ สภาพป้ายแดงนะทุกคนจ่ายไม่แพงด้วยนะคะ สวยๆเลยนะ กับเจ้าคันนี้เลยนะคะ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ Prerunner Entry นะคะ Double Cab ปี สองพันยี่สิบสี่ คันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะทุกคนรถเดิมๆนะ สีเดิมๆกระจังหน้าเดิมนะคะ เป็นรถเดิมๆเลยก็คือเทียบเท่าปีอ่าอย่างกับป้ายแดงเลยนะคะ ไฟหน้าสว่างๆนะคะอันนี้เป็น แอล อี ดี นะคะ คันนี้ได้ล้อแม็กเดิมๆนะคะ ก็ยางดอกยางเต็มๆนะคะ ข้างล่างนี่โช้คข้างหน้าก็คือโครงสร้างเดิมนะ อะไหล่เดิมๆจากโรงงานไม่มีชนมาแน่นอนนะคะ สวยๆ สีเดิมๆนะคะ กระจกพับไฟฟ้านะ นี่อ่าประตูแน่นๆเลยเป็นยังไงล่ะอ่าเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะคะ เม็ดอาร์คนี่เดิมๆ เห็นไหมชัดแจ๋วนะคะ ไม่มีทำสีมาแน่นอนซอกประตูน็อตทุกตัวเนียนกริบนะคะ ไม่มีรอยประจงประแจ ไม่มีรอยแกะเลยนะคะอ่าสติกเกอร์เดิมจากโรงงานติดมาให้ครบนะ เดิมๆเลยสีเทา สีสีเทาดำสวยๆนะคะ เห็นไหมชัดแจ๋วเดิมๆ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราดูนิดนึงนะคะ นี่ช่วงล่างไม่มีสนิมเลยนะคะ ตรงนี้สนิมไม่มีเกาะนะคะ ใหม่มากทุกคน และที่สำคัญมีราคาโปรให้ด้วยนะ ใครที่อยากรู้ต้องรอดูนะคะ ท้ายสวยๆไม่เคยชนมาแน่นอน มีกันชนนะคะ ยางอะไรมีมาให้ครบ โครงสร้างข้างล่าง เดิมสภาพดีนะ รถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ แม็กไลเนอร์สภาพดีเวอร์สวยๆเลยนะคะ อุ้ยเหมือนไม่เคยผ่านการใช้งานมาก่อนเลยตรงนี้น็อตทุกตัวเนียนกริบนะคะ เม็ดอาร์คอะไรครบหมดนะคะ นี่เดิมๆจากโรงงานเลยนะ สวยๆ ด้านข้างไม่มีรอยบุบไม่มีรอยขีดข่วนเหมือนกันนะคะ รถเรานะได้รับการตรวจการรับรองมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ว่าเป็นรถที่มีคุณภาพนะคันนี้ได้เกรด เอ นะคะ ได้ห้าดาวเลยนะ สวยๆเลยนะอ่าก็คือเหมือนเทียบเท่าป้ายแดงเลยแต่ว่าจ่ายแค่ในราคาที่ถูกลงนะคะชุดเครื่องมือมีมาให้ครบเลยนะ ตรงนี้เลยนะคะอ่าไปเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันต่อดีกว่าอ่าข้างนี้ยังก่อนจะไปข้างหน้าเราดูตรงนี้ก่อนด้านนี้นะคะ ให้ดูทั้งทั้งสี่ด้านเลย เลขตัวเครื่องเลขอะไรเอ่ยนะคะ ครบนะ สนิมไม่มีเลยนะทุกคนถ้าใครไม่เชื่อมาดูได้เลยนะคะ ที่เสน่ห์รถบ้านนะคะ มาดูก่อนได้นะอ่ะนี่เลยนะ สวยๆสีเดิมๆนะคะ ไม่มีทำสีมาแน่นอนนะคะ แล้วก็น็อตซอกประตูนะคะ เนียนทั้ง ทั้งหมดเลยนะคะอ่าไม่มีรอยแกะมีรอยขีดข่วนนะป้าเดี๋ยวเราไปดูอ่าข้างหน้านี้ต่อนะคะ ข้างหน้านี้ข้างหน้านี้จะได้ครบทั้งสองฝั่งโช้คหน้าด้านนี้เห็นไหมทุกคนสภาพดีมาก สภาพดีมากนะคะ เหมือนแบบ ใหม่เลยนะ สภาพดีมากอ่าไม่มีรอยแบบว่าบิดหรืออะไรแน่นอนนะไปเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อดีกว่าปะภายในสวยๆเลยนะคะกลิ่นป้ายแดงยังอยู่เลยนะคะ นี่กว้างๆเลยนะ ได้เบาะผ้าสภาพดีเดิมๆจากโรงงานทั้งคันไม่มีขาดนะคะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะสัมผัสดีนะคะ เกียร์ออโต้นะมีโหมดขับขี่ให้ด้วยสองโหมดพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ voice control มีมาให้พร้อมนะคะ ด้านหน้าคอนโซลสภาพดีนะคะคันนี้อ่าที่เก็บของเยอะนะ สมุดคู่มือมีมาให้ครบเลยนะคะ เล่มพร้อมนะแล้วก็มีใบระบุราคาหน้าร้านชัดเจนนะคะ ด้านบนของคันนี้ไฟติดทุกจุดนะคะ แล้วก็เนียนๆเลยนะ สภาพดี ตรงนี้มีที่ใส่แว่นนะคะ กระจกมีมาให้นะคะ กระจกด้านหน้าเป็นกระจกตัดแสงได้นะคะ เลขไมล์ของคันนี้ไมล์น้อยมากทุกคนอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้นะเช็คศูนย์ได้ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่า คันนี้นะคะมาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ ห้องเครื่องสะอาดสภาพดีมากเลยนะคะ เครื่องเดิมๆฟิตๆไม่รั่วไม่ซึมสตาร์ทติดง่ายนะปาเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลย เรามาดูในส่วนของตัวคานกันต่อนะคะ คานเดิมๆสวยๆเลยนะน็อตทุกตัวเนียนกริบนะคะ ไม่มีชนมาแน่นอนนะคะที่อย่างที่บอกเลยนะรถสวยสภาพดีมากนะคะ โอ้โหสวยๆเลยนะน็อตฝากระโปรงเนียนกริบนะคะ ฝากระโปรงเดิมมีแผ่นกันความร้อนให้ด้วยนะคะ ทางเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนส่งถึงมือลูกค้าทุกคันค่ะ แล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์สูงสุด หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลด้วย คันนี้นะคะ ราคาพิเศษเฉพาะเดือนนี้นะ เราจัดโปรอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ เฉพาะลูกค้าที่ทักเพจเข้ามาเท่านั้นนะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลย หรือว่าทักเพจ Facebook ของเราเข้ามานะคะ ทางเรามีสี่เพจตามนี้เลย แล้วก็มี TikTok สองช่องทางนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ใครที่มีรถรุ่นไหนในใจหรือว่าสนใจรถรุ่นไหน สามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเพจเข้ามาได้เลยนะคะ อยากได้รถสวยตรงปกไม่จกตามมาที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้านสองรีบมานะ มีคันเดียว